สวัสดีค่ะ พี่กุ้ง DIY นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างรายได้นะคะ จากงาน DIY นะ by พี่กุ้งนะคะ เราจะมาทำนี่นะคะ ต่างหูนะคะ เป็นงานถักนะคะ เนี่ยนะคะ จะเป็นงานแบบนี้นี่นะคะ นี่เดี๋ยวพี่กุ้งให้ดูก่อน นี่งานเสร็จละ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นงานถักของไทยนะคะ ที่ เอ่อ ส่งนำส่งไปขายญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นจะชอบงานถักนะคะ แต่ว่าพี่กุ้งอ่ะถักไม่เป็นนะคะ พี่กุ้งก็เลยหาคนที่มีใจรักถักงานแบบนี้นะคะ ก็ได้ อาจารย์อายุนะ ที่สอนดนตรีมพายัพนะ มาถักให้นะ อาจารย์เขาจะมีความสุขในงานถักมากนะ เรามามาทำด้วยกันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราก็พับนะคะ นะคะ แล้วเราก็ใช้เข็มกับด้ายนะคะ แล้วก็ทำเทคนิคเหมือนเดิมคือมัดนะ อ่า มัดขอดปมธรรมดานี่นะคะ อ่า แล้วเราก็ร้อยลูกปัดไปสามเม็ดนะคะ สอง สามนะคะ นะคะ เราก็จะได้งานแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ น้องๆ แล้วก็มัดปมนะคะ แล้วเราก็ ใช้ตะขอเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มัดนะคะ มัดให้แน่นๆนะคะ งานถักเนี่ยค่ะ จะเป็นงานที่ ญี่ปุ่นกับอิตาลีนะคะ จะชอบมากเลยนะคะ ญี่ปุ่นนี่ พี่กุ้งก็ทำส่งญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นญี่ปุ่นนะคะ เราก็ใช้เทคนิคเดิม คือใช้ไฟแช็กเหมือนเดิม เพราะว่า พี่กุ้งใช้เชือกเทียนนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สามารถไปสร้างรายได้ จากงาน DIY ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ กับพี่กุ้งสร้างรายได้จากงาน DIY by พี่กุ้งค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน